สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดาแฟมิลี่จะพา FC มาใส่ปุ๋ยมะพร้าวนะคะเร่งปุ๋ยนะคะฝนจะหมดแล้วสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
น้องแอดมิน
น้องแอดมินจะมาช่วยแม่ดาทำอะไรคะ
ใส่ปุ๋ย
อ๋อช่วยใส่ปุ๋ยเก็บผักบุ้งไปผัดก่อนลูก เก็บเอายอดผักบุ้งนะไปผัดลูก นี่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 สวยๆนี่ลูก
ตัวนี้ด้วย
จ้าสวยๆด้วย แม่ดาจะใส่ปุ๋ยแล้ว
จำให้หนูหน่อย
โอ้ยไม่เอาลูกมันหนัก หนูมินน้อยเก็บผักบุ้งดีกว่าค่ะ หนูมินน้อยกวาด
เป็นวินโดว์นะคะทำอะไรกับแม่ดามาแม่ดาจะมีเห็ดไหม จะมีเห็ดไหม
เห็ดน่าจะไม่มีนะ
ไอ้นี่มันต้นอะไรเนี่ย เนี่ย
ต้นอะไรนะต้นเจ้าพญาเสือโคร่ง
ไม่ใช่
อะไรล่ะ
อันนี้
ต้นแคป่า
ดินฟ้าใช่ไหม ใช่ไหม
แคป่า
โอ้แค่ป่ามันขึ้นเองเหรอ
ปลูก
อ๋อ แซมกันไว้ใช่ไหม
จ้า เราใส่ปุ๋ย เร่งให้มะพร้าว2 ปีติดลูก
เอาเลยตามสบาย
มาลุ้นกันนะ วันนี้มีน้อยคือผู้ช่วยนะ
ดาบมีเสียมาอันเดียวเหรอ มีเสียมาอันเดียวเหรอ
เลย
เนี่ยไม่ได้ปลูกนี่สักต้นเลยไหมถ้าชาวบ้านอนุญาตให้ปลูก
ปลูกอะไรเหรอ ปลูกตรงไหน
ยกยอบอปั้น
ปลูกตรงไหน
ไม่รู้อะ
ต้นยอ เรายังไม่มีที่ปลูกเลย โอ้ ปุ๋ยเรามีน้ำนะคะ
โอ้นี่บักเอื้อตรงนี้มีบอกปลูกไว้ฮะ
งูอยู่ข้างหลัง
ว้า
งูอยู่ข้างหลัง
ย
นี่นะคะเราก็ปุ๋ยเราเป็นน้ำแล้วนะคะ เราก็เท
นะ
แบบนี้นะคะอีกทีเพราะว่า
อยู่ไหน
มันฝนตกเนาะน้ำมันโดนนะ
ไหน
ไม่ได้ดูนี่นะ
ฮะ โอ้
เป็นมะม่วงมันเป็นมะพร้าวอะไรไม่ได้
พอแล้ว
มันเป็นมะพร้าวอะไร
อะไรนะ
มันเป็นมะพร้าวอะไร
มะพร้าวน้ำหอม
น้ำหอมเหรอ
มันหอม
เขาบอกว่า2 ปีติดลูก มาลุ้นกันนะคะ2 ปีจะออกลูกหรือเปล่า
ไม่ได้หรอกก่อนค่ะ
ฮะหลบก่อนแล้วลูก โอ้ ไม่มีดินกบแล้วอันนี้ไว้นี่ละ
แม่ดาคะ
ขา
นี่
ไหนคะ
ที่บ้าน
จ๋า
ไหนคะ เสื้อคอยเก็บมากเพราะว่าเสียไปมัดอันนั้น
ดอกไม้
มัดเงื่อนคอย
ที่บ้านดอกไม้
เห็นแอนมันใส่ซื้อถังขยะ
ฮะ
ดอกไม้
เอามาทำไมดอกไม้
เสร็จแล้วต้นที่หนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็จะมาต้นที่สองนะคะ
แมงตาม
แมงอะไรคะ
แมงตามตามหลัง
โอ้แมงบินตอมเหรอลูก <laughs> ไป
ว่าสิเชื่อ
ผีเสื้อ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 
ฮะ ฮะ
ผีเสื้อผีเสื้อเราจะใส่ ต้นที่สองแล้วนะ ไป เราจะใส่ตั้งแต่นานแล้วแต่
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลา ไม่มีเวลา ต้นงวงสร้าง
นี่อันนี้
นี่ใหญ่ใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย
ไหนต้นดอกไม้
ต้นงวงช้าง
โอ้ดอกไม้สวยจังเลย
แม่ดาตรงนู้นด้วย
ฮะ
ตรงนู้น
เอ้าต้นนี้ไม่มีเม็ดด้วยเหรอเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยวันนั้นค่อยเห็นแตนอยู่ในนี้นะมันไปหรือยัง
เออระวังด้วย
มันไปหรือยังแตนแตนแตน
ชื่ออะไร
นี่ไงดึงออกเลยนี่เครือผักบุ้ง
มาที่บ้าน
หืม ไหนมาจากไหนเนี่ย ดอกไม้เยอะไหม
ดอกไม้
เยอะเหรอ อุ้ย อุ้ย
กับต้นไม้
อุ้ย อุ้ย
ผักบุ้งขึ้นตามเคย
เนี่ยเห็นมันมีลูกไหมนี่มันมีดอกไม้มีลูก
มาที่บ้าน
จ้า
ขอหยิบได้ไหม
ฮะ
ขอหยิบได้ไหม
ไหนหยิบดิหยิบเลย มันกินไม่ได้นะ เป็น มันมีดอกแค่นี้เหรอไม่ได้แล้วก็มีลูกแค่นี้เหรอ
ไหน
เดี๋ยวดอกนี้
เออมันเป็นแบบนั้นแหละ
เหรอ น่าจะเม็ดมันน่าจะกินได้นะ
ไม่รู้เหมือนกัน ความจริงมันต้องมีกระป๋องเนาะ
กระป๋องอะไร
กระป๋องตักน้ำนี่แหละ
อ๋อก็ที่เราเคยตักให้เหรอ
เออมันเป็นน้ำ
มันหายไปไหนแล้ววะ ว้าย
ที่บ้านนะคะ
นี่ไงน้ำในกระป๋องนี่ไม่ได้
ไหน
เนี่ย
เหรอ
เนี่ย
เอามาใส่ ไปอย่าเข้ามาลูกอย่าเข้ามา เดี๋ยวกลัวแมงกลัวแมง
อ้าวสั่งน้ำก็ได้เลย ใส่เข้าไป ไม่รู้เลย
ไม่ได้ใช้
เออ
พอละ ไม่ต้องใส่
เออ เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ต้นที่สองเสร็จแล้วนะ เทใส่อีกนิดนึง โอ้ จงโตไวๆจงโตไวๆนะเนี่ย
ยกไม่ไหว
โตไวๆนะ
ยกไหวไหม
ไม่ไหวยกไม่ไหว
ยกไม่ไหวก็ไม่ต้องยกลูกเอ๋ย หนัก นะมันหนักนะ
จ้า ฮะ
ไปต้นที่สามนะคะ
ไปเอาไปเทต้นไม้ลูก
โอ้มีน้อยจะลดต้นไม้เหรอลูก
เท โอ้ยเก่งเอาดูต้นนู้นด้วยต้นนู้นด้วย
โอ้โหเก่งจังเลย โอ้โห
เออน่ะ
ลดต้นสนด้วยลูก
เออรถด้วยเออ
โอ้ยเก่งจังเลยสุดยอดสุดยอด
อ่ะรถอีก
เชื่อ
เออ
เก่ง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  สวยสวยมาต้นที่ สามนะคะ
ให้หมดเลย
ต้นที่สามเนาะ
เอาอีก
เราจะใส่เอาอีกเหรอลูก พอแล้วลูกมันหนัก
ไม่
ไปเอากับป้าที่บ้านไป
ไปพี่จะเอาไปตรงนู้น
เรา ย่ามขึ้นอีกแล้วนะ FC
มามา
ขึ้นอีกแล้วต้องเอาออก
แล้วพี่เสือ
เด็กๆมาแล้ว พี่ฟางมาแล้วพี่นาเดียมาแล้ว โอ้ ตะปู อันตรายแท้ ตะปู
วางให้มันเต็มก่อน
เดี๋ยวเรา เอาไว้ในถังนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะโดนตะปู ตะปูที่เราตอกไม้นี่แหละ ไม้มันผุลงไปเนาะ
ไหวยัง ไหวเปล่า ไหวเปล่า
อุ้ยอุ้ยโดนขนบ้อง คันคันคัน โอ้ย โดนขนบ้งไงเด็กๆเลิกเรียนแล้ว น้องหมิวน้องนาเดีย กลับห้องแล้ว ใส่ตรงนี้นะคะ ต้นที่3ต้นที่4ต้นที่5ที่6ที่7นะคะ7ต้นนะคะ เราจะใส่ ปุ๋ยให้หมดเลยนะคะนี่ปุ๋ยหนึ่งคู่ถังนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะโอ้ยอุ้ยอุ้ยขยันจังเลย ความพยายาม